สวัสดีครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox นั่นเองนะครับแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป รถไฟนะอ่าก็เห็นมีคน เชียร์แม่งยังไปไม่ถึงไหนเลย เห็นมีคนในนี่นะเห็นมีน้องคนหนึ่งเขาอยากให้ผมกลับมาเล่นนะกลับมาสอนเล่นนะครับก็โอเคนะมันอัปเดตไปไกลไกลแค่ไหนวะไกลแค่นี้เองอะ นี่ปีหนึ่งสองปีไม่ถึงสองปีปีนิดนิดเองนะอัปเดตได้แค่เนี้ยโถ มันก็คงเล่นเหมือนเดิมแหละ เอา เอา โอเคนะครับก็เดี๋ยว มาจัดมาเอา เออกว่าจะมา อันนี้เป็นรถไฟที่สำหรับคนที่เคยผ่านไปแล้วนะครับก็จะเป็นสีอย่างนี้เนี่ยแหละนะทองอลามเชียร์ แหม่นี่นะครับเลือกสีตรงนี้ได้แล้วนะแต่ก่อนมันเลือกไม่ได้นะครับมีเอ้ยทำไมมีสีอื่นด้วยนะเนี่ย อืม มีเรนโบว์ด้วยเรนโบว์น่าจะอันนี้สินะซื้อเลยไม่ซื้อหรอกไอ้หาเปลืองตังค์อันนี้แม่เหล็ก แม่เหล็กช่วยแค่ล็อกล้อนะครับเนี่ยดูดิราคาเกยไม่ซื้อหรอกเปลืองตังค์ โอเค อ๋อเฮียลืมไปมันต้องสตาร์ทด้วยนี่หว่า ไอ้ปุ่มยิงเฮียนี่มันกดได้ไหม กดไม่ได้ กด เหมือนเดิม เอ ดี เหมือนเดิมนะสำหรับยิงนะ เนี่ยเหมือนเดิมนะ เอ ดี มีคนเคยถามด้วย แต่ไม่ได้ตอบคอมเมนต์นะอ่านอย่างเดียวอ่านอย่างเดียวไม่เคยตอบ นะไม่ได้ยิงนะคิดไม่รู้จะตอบยังไงดี เออ ถามมาอย่างนี้ตอบยังไงดีล่ะเนี่ยยิงยังไงครับ ผมว่าในโทรศัพท์ไม่แน่ใจนะแต่บน พี ซี มัน เอ ดี เท่านั้นเองนะครับ เอ่อ นี่คนเล่นพันคนทำไมทำไมในเซิร์ฟเรามันมีคนแค่นี้วะ ดี ไอ้ตรงจุดที่มันยากสุดน่าจะแถวๆนู้นนะสำหรับคนดูบางคนนะครับ ไม่บางคนเนี่ยน่าจะอาจจะยากสุดคือตรงนู้นแหละ พอมันปรับใหม่ทางแถบนู้นหมดเลยนะ เอาตัว เดี๋ยวไอ้เหี้ยนั่นมันมาค้างเตะอะไรตรงนั้นอะ อ่าเรียบร้อย ขนาดนั่นคือยากที่สุด ไปดิ ไปไปด้วยไปด้วยไปด้วยกันไปได้ไกล หรืออาจจะไปได้แค่นี้วะ <laughs> โอเคไปแค่นี้ เฮ้ยกูเคยผ่านมาก่อนนะทำไมมันยากขึ้นนะมันก็ไม่น่ายากขึ้นนะ เอาเถอะหน้า แต่จริงๆนะไอ้แบบนู้นจะคุมง่ายกว่านะ อ่าไอ้เชี่ยต้องสตาร์ทเครื่องด้วย อืม หนึ่งสูบทำงานเลย เสียงแม่งเหมือนกับรถอีแตน ไม่ต้องรีบปล่อยไหลไป เพราะดูเหมือนมีคนรีบ ปล่อยไหล ปล่อยไหล ปล่อยไหลอย่ารีบ แม่งเสียงท่อโคตรดังเลย ไอตัวล่าง ทำไมมึงความเร็วแค่นั้นเองวะ ว่าเสียงท่อมึง แหม ทำเสียงท่ออย่างดัง เนี่ยเนี่ย ท่อ ที่มาว่าดังแต่ท่อล้อไม่ไปของแท้เนี่ย อืม โอ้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 ดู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 มัน เดี๋ยวนี้มันไม่ระเบิดแล้วเหรอ มึงคิดว่ามึงดักยิงอย่างนั้นแล้วมึงอยากยิงกูรอดเหรอฮะไอ้หนุ่ม นี่ระดับปรมาจารย์เลยนะ ปรมาจารย์วัดเส้าหลินหวังปี้หมาเลยนะมึง ไอเด็กแว้นข้างหลังอะ ว่าไง มารอดเปล่ากูจะจูบตูดไอ้เหี้ยนี่อยู่แล้วเนี่ย เอ้ย หายเลย เกะกะ ไอเวน ขวางแม่งแล้วกูก็ลงไปเลย <laughs> ขวางไว้เลยหาเด็กแว้นทำไง เด็กแว้นทำยังไง อืมว่าไงเด็กแนว แนวไหนอะมึงอะอืมทำยังไงอะยิงยิงเลยยิงเลย เพื่อจูบตูดเลย กลับมาเล่นกี่ทีกี่ทีแม่ก็ยังมีโมเมนต์ฮาๆอย่างงี้เหมือนเดิม อะไรแป๊บๆวะ ไม่กระเด็นไปนู่น มีคนแค้นเด็กขี้แค้น รีบๆไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่มันจะมาแบบ ซุก <laughs> ลงเลย น่าซื้ออยู่นะไอตัวนี้แต่ไม่ซื้อดีกว่าเปลืองตังค์ คอนเซปต์เรานะไม่เสียตังค์สักบาทถึงจะผ่านได้ อืม อ้อย เบื่อไอ้ระบบสตาร์ทนี่จังเลยแมปแมปนี้แม่งไปไม่พ้นด่านตลอเลยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้รถอีแตนข้างหลังนี่มันคืออะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันคือไอเทมใหม่ที่ถูกอัปเดตเข้ามา เพื่อมาขัดขวางเราไม่ให้ผ่าน อ่าเฮียข้างบนก็เฮียยิ่งกว่า คลิปนี้จะกี่ชั่วโมงเนี่ยกูนั่งตัดเนี่ย โอ้ ตรงนู้นเขาทำอะไรกันเนี่ย บึ้มบั่มซัมเบ้เลย ดูเหมือนยังไม่มีใครผ่านไปถึงตรงนู้นเลย ทำไมมันบึ้มมันอะ ที่ส่วนมากไอ้กองก็อยู่ตรงนี้เลย อ้าว ลืมไปเลยว่าตรงนี้มันมีหยึกหยักอะ กองอยู่ตรงนี้เลย โดดเลย อืม เอออ๋อเนี่ย skin rainbow เป็นแบบนี้อ่ะ โอ้สต <laughs> What the หืม เอออ๋อ น้ำยา โอเค ฮะ เดี๋ยวนะมึงกินน้ำยาบินแล้วก็ บินไป จูบโลก เยี่ยมเลย เออ เขานี่นะ รักโลก เราเข้าใจนะ คนเขารักโลกไง เออ สาวน้อยผู้รักโลกไง ก็เลยแบบต้องการจูบโลกเลย อะไรแบบนี้ใช่ไหม ใช่แหละ ไม่ใช่ก็ต้องใช่ ที่แรกคิดว่าแอดมินไม่ใช่นี่หว่า แม่งลืมไปเลยแบบนี้มีน้ำยาบิน อืม คิดว่าแบบนี้จะตายไปแล้วนะ เพราะมันเล่นค่อนข้างยากนะครับ ตรงค่อนข้างหัวร้อนง่าย พอสมควรเลย ใช่ โดยเฉพาะไอ้ส้นตีนเนี่ย อ่า เรียบร้อยเลย อืม เด็กแว้นข้างทางวะ สงสัยต้องเล่นคันยาวเหมือนเดิมอะ ความถนัดตามหลังเลย ทำไม skin เขาเฟี้ยวกันจังวะ จะไปดีๆหรือจะให้จูบ อืม เรียบร้อย อ้าว เด็ก เด็กแว้นตกทางเหรอฮะ ลงข้างทาง เดี๋ยวขอให้ผมพ้นจากแถวๆนี้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่งั้นยาว รีบๆรีดิลูก รีบๆรีก่อนนะเด็กแว้นนั่นมา ว่ามันจะมาก็สักพักหนึ่งอะโยกกันอยู่เลย ไหลไปไหลไปเดี๋ยวมันก็รีเอง มั่งนะหา location ก่อนเลยถ้ามันไม่ยอมรีไอ้เชี่ยอะไรระเบิดแบบแบบ เชี่ยแล้วไอ้ ตุกตุกนั่นกำลังโผล่มามุมนี้น่าจะได้ ไม่ได้ มุมนี้อะ ไม่โดน นิดนึง โอเค ไปเร็วๆเลยไอ้สัส ไปเลยไปเลยกลัวจะโดน ใครมาสวัสดีอะไร อ่ะ ลงไปเหยียบลงไปเหยียบเลยเฮ้ย ไอ้ตุกตุกมันกำลังมาเฮ้ยอยู่อยู่ไม่ได้ ตุกตุก อย่าเพิ่งมา เอ้ยมันรีแล้วเร็วๆรีบๆไปตุกตุกมาแล้วเร็วๆโอ้มันวาร์ปด้วย โอ้ โอ้มันมีมันมี flicker อืมมันมี flicker อ่าแม่ง flicker ตาม ชิบหายแล้วมัน flicker ตามมัน flicker ตาม อืมเดี๋ยวพี่ก็แว้นหนีเลยแม่ง flicker ตามไอ้สัตว์ เขาเอาไว้ flicker โยกมึง flicker ตาม ไอ้เวน เขามีไว้ให้ flicker โยกมึงดัน flick ตาม เซิร์ฟ delay จนตำรวจ แม่งทำอะไรไม่ได้อะตอนรอตามไม่ทันอะเซิร์ฟมัน delay พอคนเล่นเยอะแล้วเซิร์ฟมันจะ delay นะมันจะเป็นประมาณนี้ นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงผมเล่นในเซิร์ฟ V เพราะว่าเซิร์ฟธรรมดามัน delay นั่นเองบึ้มบั้มอะไรกันเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลืมเบรก เอาแล้วคนที่มาก่อนหน้าเราไปไหนวะ พบเจอยุทธศาสตร์อันยิ่งใหญ่เกินหัวใจเด็ดเดี่ยว อืมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดเพลงผิดอัน อ่าวุบปั๊บเดี๋ยวนะ เพื่อ ก็ยูเทิร์นกลับมาแล้วก็นี่ เข้านู่น เพื่อ โอ้ อ๋อไม่ใช่ยูเทิร์นไปนู่น ไปนู่นลงนู่น ลงนู่นไปนู่น หาไปไหนวะ เดี๋ยวนะ แล้วอยู่สิ หา ฮึม ใครเป็นคนออกแบบว่าเหี้ยงงที่หายงงลงงงขึ้น มันเปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่หว่าเอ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 าเบิ่มเอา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 อย่ามาโดนกูนะ อย่ามาโดนนะ อืม อ๋อ มีคนเข้ามากันเป็นหมู่คณะ เขาเคารพกฎในการจราจรมากที่วิ่งด้วยความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ อืม มันไม่ทันใจท่านจอมมารผู้นี้ จึงต้องเหยียบให้มิดเลย อืม อย่าเพิ่งลงมานะ ขอไปก่อนได้ไหม อืม ให้ท่านราชาผู้นี้ไปก่อน โอ้ แย่แล้ว ใจเย็นนะ สต็อปยูคา ไม่ใช่คาเนี่ยว่ะ เทคเทค จูบเลย <laughs> มึงไม่รอคุยอะไรเลยเหรอไอ้เวร โอ้ ทิ้งแม่งเลย ไอ้ห่า มากันเป็นหมู่คณะ ก็ไปกันเป็นหมู่คณะเลย ขอ ขอตัดไปเจอกันตรงจุดเดิมที่ผมเพิ่งจะจูบกันเมื่อกี้นี้นะ โอเคไหม ไม่พ้นโค้งแล้วแถวนี้หรอกพวกเองอะ ดูทรงแล้ว นั่นไง กูยังไปไม่ถึงตรงจุดจุดนั้นเลยแม่ง กว่าจะผ่านตรงนี้ได้แม่งเหนื่อยกว่าเดิมอีก ยากกว่าเดิมอีก ให้ตายเถอะ มาทำส้นตีนอะไรไป แม่งเอ้ย พวก พวกน่ารำคาญ เอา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  ไป ไปไหนก็ไป ชู่ อ๋อ ยัง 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 อืม ไอสัตว์ แม่งเอ้ย เศษมันมาโดนกูอีกไอ้แดง เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย ไปก่อนเลยพี่ไม่รีบไอ้แดง พี่ไม่รีบ ไปก่อนเลย มางานมากเอาเศษมาแตะกู อืม ไปเลย เอาไอ้เหี้ย ไปไหนอะ ไปไหนมันก็ไปแดง ไม่ให้มึงเกาะกู อืม มึงมันแค่ตัวหน้าขยะแขยง อืม จะบดขยี้มึง ข้อหาเอาเศษมาแตะกู ไอ้ตรงโน้นก็ระเบิดไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆ ขวางทางเกะกะ เงา เฮ้ยไปทางอื่นดีกว่า ไปทางเดียวกันกับไอ้แดงเนี่ยแม่ง หมั่นไส้ แฮ่ เอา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 ไง หมั่นไส้ไอ้ หืมเออหมั่นไส้ว่ะไอ้เวน ไปเลยแดงอยากไปไม่ใช่เหรอ <laughs> เป็นที่ชอบไม่ชอบเลย เล่นอย่างนานแบบเชียเนี่ยโคตรแตกเวลา นี่ครึ่งชั่วโมงแล้วไปไม่ถึงไหนเลยคุณผู้ชมเอ้ย ปกติคลิปที่แล้วเล่นไปประมาณห้าสิบนาทีก็ ผ่านแล้วนะ อันนี้ผิดคาดมากนะครับ คลิปที่แล้วเราเล่นนะนี่นี่เราเล่นเซิร์ฟวีใช่ปะอันนี้เรามาเล่น เซิร์ฟธรรมดานะ เพราะว่ามีน้องคนหนึ่งเขาขอให้เล่นเซิร์ฟธรรมดาด้วยนะ อยากให้กลับมาสอนและให้กลับมาเล่นเซิร์ฟธรรมดาด้วย นี่แหละเซิร์ฟธรรมดาก็จะแบบนี้นะ ตลาดนัดนิดนึง เรียกว่าล่างเลยดีกว่า ตลาดนัดมันสูงไป อืม ไม่ toxic ทางการพิมพ์นะครับ หรือแชทนะ แต่ toxic ในการ ขับนี่แหละ อืม เนี่ยครับก็โค้งนี้ก็เหมือนเดิมนะ เราเคลื่อนที่ด้วยความช้าเหมือนเดิมนะครับ ตรงส่วนตรงนี้เราคือช้าๆไปเลยนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ไม่ต้องรีบร้อนนะครับ ส่วนตรงจุดอื่นๆนะครับ มันต้องไปใหม่หมดเลยนะ เพราะฉะนั้นผมก็คงอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ แต่มันก็ อืม ไอเวรลืมไปว่าต้องช้าๆ เนี่ยตรงจุดนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ช้าๆ ไม่ต้องรีบร้อน เพราะถ้ารีบก็จะเป็นอย่างนี้นะ หลบก่อนในแว่น ไม่แว่นนี่หว่า ไอ้ฟัง เพราะมันใส่หูฟัง เท่าที่ผมสังเกตหลายรอบเลยนะครับ สีเนี่ย รู้สึกว่าจะเพิ่มความเร็วในการออกตัวนะ เหมือนจะเพิ่มแค่นั้นนะครับ อ่า ไม่รู้ว่าคิดไปเองมาแต่มันสังเกตได้ชัดมากเลยนะ ถ้าเราเทียบกับ ใส่สีทองกับสีธรรมดา อ้าว ไอ้แดง ไอ้เวน มึงทิ้งซากมึงไว้ตรงนี้เองเหรอ อ๋อ เดี๋ยวมันก็รีไม่เป็นไร เรียบร้อย แค่สะกิดเท่านั้น ซากของไอ้แดง ซากไอ้แดงคือนิวเคลียร์ แม่งแค่สะกิดเบาๆ โอ้โห ดูไอ้แดงมันบูลลี่คนอื่นเขาอะ ดูมัน toxic จัดเลยไอ้แดง ไอ้แดงตาย เอา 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 เบคอน เอาเบคอน เบคอนวิญญาณหลุดออกจากร่าง กายหยาบ กายหยาบนิ่งเลย รุนแรงไปหน่อยวิญญาณเด้งออกจาก หลุดไปแรงเกิน เอ้ย ทำไมไม่โดนสักทีวะไอ้แดงมันรอดเนี่ย โอเค ไอ้แดงมัน ดับแล้ว เดิมๆนะช้าๆเหมือนเดิมนะตรงส่วนเนี้ยไอ้ส่วนที่มันเปลี่ยนใหม่อ่ะต้องไป อ่าเรียนรู้ใหม่หมดเลยนะครับ ส่วนไอ้ส่วนที่มันแบบเดิมๆก็คือความเร็วเท่าเดิมนะช้าๆรอยแดงมันรีก่อน รีบๆไปดิไอ้แดง โอเคดีมาก เหมือนรู้ว่าอะไรอ่ะ ส่วนตรงโน้นมันไม่ได้เปลี่ยนเท่าไหร่นะ ที่เปลี่ยนคือตรงนี้นะครับ ว่าแล้วมันต้องกลัวส้นตีนกู แต่ แน่แน่อิจฉาสิถ้าพอดีว่าพี่ไปเร็วไอ้น้อง น้องมันช้าเอง ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเราเลยนะครับ เรื่องความเร็วไว้ใจเราได้เลยนะครับ ท่านจอมมารผู้นี้นี่ไม่มีคำว่าเกรงกลัว เหยียบอย่างเดียวฮะ อืม อ่าเฮียทำไมรีอ่ะ มันมีระบบรีครับส้นตีนอะไรกูอยากจะรู้ อืมหมั่นไส้อิจฉา toxic แม่งเลย อืมบังอาจมาถึงตรงนี้ได้ยังไงฮะ <laughs> อืม โอ้มาอีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะแล้วเดี๋ยวพอนะ เพราะว่ามันดึกมากแล้ว แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะ จะมา จะมาเล่นใหม่นะ ไม่ชนะรู้สึกว่าจะนอนไม่หลับนะ อืม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องเรียนรู้ตรงส่วนนู้นด้วย และอีกอย่าง ยิงไม่ได้หรอกอีเจ ตรงนี้มีกำแพงอยู่ ข้างหน้านะไม่แน่ มาขบวนสุดท้ายนะ ถ้าเกิดระเบิดแล้วก็คือเราก็จะพอเลยนะ ปิดคลิป แม่งเลงรอเลย ไปดิ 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 เจอไปก็ไป ไอ้ยืด ไอ้เวน ไปไกลๆ ชู้ ไป มึงก็มานั่งเกาะแกะกูอยู่ได้เวนไอ้ <laughs> ย้วยเลย ด้วยความตึงเครียดเลยนะ เข้าใจได้ โดยกดดันจากข้างหลังอ่ะ อืม มันก็จะแบบนั้นน่ะ อะไรมึงฮะ ยิงอะไร เดี๋ยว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  เดี๋ยวก็วิกหลุดหรอกมึง เดี๋ยวก็หัวโล้น นะ ยิงไม่ดูกาลเทศะ เดี๋ยวก็หัวโล้นหรอก เอ้ย แม่ง ไม่ ไม่โล้นหมดเลย เอ้ยเดี๋ยวหัวโลนแม่งโลนโลนหมดเลย โอเคครับก็พอแค่นี้ดีกว่านะ เพราะว่าไม่ผ่านตรงจุดนี้ไปนะ เหมือนว่ามันจะยากตรงที่ว่ามันมีคนกวนนะต่างจากเซิร์ฟ V นะฮะเซิร์ฟ V เนี่ยเราจะผ่านได้ง่ายมาก แต่เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปนี้พอแค่นี้ดีกว่านะ เยอะแล้วนะ เออเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาเล่นกันใหม่อีกทีนะครับ ไม่ชนะเราจะไม่หยุดนะจนกว่าจะผ่านนะชัยชนะเป็นหนึ่งเดียวของเรานะครับ โอเค ก็หากชอบคลิปนี้นะก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมเตือนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย